ครับลำดับในต่อไปนั้นก็จะเป็นการจับฉลากในส่วนของ ฟุตบอลลีกนะครับ ในส่วนของระดับชั้น Division หนึ่งนะครับผมฮะซึ่งมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบเอ็ด ทีมด้วยกันนะครับ ซึ่งจะมีทีมเกินมา หนึ่ง ทีมนะครับอ่าตามตารางการแข่งขันแล้วจะต้องจัดให้เป็นพิเศษ หนึ่ง ทีมนะครับ ซึ่งทีมนั้นจะได้แก่ทีมไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะจับ ขึ้นมาเป็น ใบแรกเลยนะครับ ทีมนี้ตารางการแข่งขันก็จะพิเศษกว่าเพื่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ จะได้แก่ทีมไหนเอ่ย ปีนี้เป็นของบริหารไปนะครับผมอ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็มาเข้าตาม ตารางของเราเหมือนเดิมนะครับ จับฉลากตำแหน่งกันนะครับผม ก็จะมี สิบ ทีมด้วยกันนะครับผม เริ่มกันที่ตำแหน่ง A เลยนะครับผม จับขึ้นมาเลยครับ คณะกรรมการ อ่า แพทย์นะครับ ตำแหน่ง A ต่อไปนะครับ ตำแหน่ง B มาแล้วครับ อ่า Econ นะครับผม ตำแหน่ง B ต่อไปครับผม ตำแหน่ง C ตำแหน่ง C พยาบาลครับ ไปตำแหน่ง D ครับผม อ่ามาเลย ตำแหน่ง D สัตวแพทย์นะครับผม อ่าตอนนี้ถึงตำแหน่ง D แล้วนะครับ ต่อไปเป็น E ครับผม ตำแหน่ง E เป็นของใครเอ่ย ของแคมป์นะครับ อ่า จัดไป ต่อไปตำแหน่ง F ครับผมฮะ มายาวๆเลย สถาปัตย์ครับผม ต่อไปตำแหน่ง G เภสัชครับผม ปีที่แล้วเภสัช ได้ตำแหน่งพิเศษไปนะครับ ปีนี้คงจะยิ้มออกนะครับ <laughs> ได้เข้าตารางแข่งปกติไปละ ต่อไปตำแหน่ง H นะครับผมฮะครับ เป็นของสังคมนะครับ อ่า สังคมนี่รู้สึกแฟนคลับ Facebook ก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า ครับ ต่อไปตำแหน่งสุดท้ายยัง ยังเหลือสอง ต่อไปตำแหน่ง I นะครับ อ่า I เป็นอกนะครับ อกปีที่แล้วรู้สึกจะเลื่อนชั้นมานะครับ เลื่อนลงนะครับ อ่า ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปีหน้าเจอกันชั้นบนนะครับ ต่อไปตำแหน่ง J นะครับ สุดท้ายนะครับผม เป็นของใครไม่ได้ครับ นอกจาก แมทคอมนะครับ อ๋อ ครับผมฮะ ก็ในส่วนของ Division หนึ่งก็ทำการจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับผมฮะ ก็เดี๋ยวยังไงลองติดตามตารางการแข่งขันฉบับจริงได้นะครับ ซึ่งจะลงไว้ให้นะครับผมฮะ วันนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม